ตลอดช่วงประวัติศาสตร์ มนุษยชาติมีความปรารถนามาตลอดที่จะคงความอ่อนเยาว์และเป็นอมตะในทุกๆอารยธรรม ล้วนมีการศึกษาหาหนทางที่จะทำให้สุขภาพดีขึ้น และมีอายุยืนยาว แต่ละคนมองหาหนทางที่จะชะลอเวลาและอายุเพื่อที่จะได้เก็บเกี่ยวความทรงจำที่หวงแหน และมีชีวิตชีวาไว้ได้มากขึ้น ในปัจจุบันด้วยความล้ำหน้าทางวิทยาศาสตร์ การแพทย์และโภชนาการทำให้กระบวนการยืดอายุไขมีความก้าวหน้ามากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ โรคติดเชื้อ โรคระบาดรุนแรงที่เคยทำให้อายุไขของบรรพบุรุษของเราสั้นลงนั้น สามารถควบคุมได้แล้วในปัจจุบัน อย่างไรก็ตามสภาพแวดล้อมและวิถีชีวิตในปัจจุบันยังคงสร้างความท้าทายใหม่ในการสร้างความร่วงโรย การศึกษาในปัจจุบันแสดงให้เห็นบางสาเหตุหลักของการเสียชีวิตรวมถึงมะเร็ง โรคหลอดเลือดหัวใจ โรคหลอดเลือดสมองและเบาหวาน ซึ่งความรุนแรงจะเพิ่มมากขึ้นตามอายุและปัจจัยอื่นที่อย่างน้อย เราสามารถควบคุมได้ รวมถึงวิถีชีวิตที่เราเลือก การสัมผัสกับสภาพแวดล้อมต่างๆ ในบางหนทางเราได้สร้างกำไรมากมาย แต่เรากลับยังมองหาหนทาง เพื่อทำให้ช่วงชีวิตของเรายืนยาวมากขึ้น และชะลอนาฬิกาชีวิตให้ได้มากที่สุด อะไรที่ทำให้คุณแก่ชรา ปัจจุบันนักวิจัยผู้ได้รับรางวัลโนเบล ผลงานที่ชนะรางวัลและเป็นการค้นพบใหม่กำลังเปลี่ยนการค้นคว้าเพื่อชะลอวัยและสุขภาพที่ดีในหนทางที่ต่างออกไป ดร.วิลเลียม เอช แอนดรูผู้เคยมีประสบการณ์ในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีชีวภาพมากกว่า 31 ปี และในช่วง 19 ปีหลัง เขาได้เปลี่ยนมาศึกษาอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับกระบวนการของความเสื่อมความร่วงโรยของร่างกาย นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบเมื่อไม่นานมานี้ถึงสัญลักษณ์ใหม่ที่เป็นตัวบ่งชี้ถึงกระบวนการร่วงโรย พวกเขาเรียกสิ่งนี้ซึ่งพบใน DNA ของเราว่าเทโลเมียร์ เทโลเมียร์คืออะไร เพื่อที่จะหาคำตอบต้องลองขยายภาพเซลล์กว่าร้อยล้านล้านเซลล์ในร่างกายของเรา ในทุกๆเซลล์จะมีนิวเคลียสซึ่งบรรจุยีนและโครโมโซม ถ้าคุณมองลึกลงไปอีก คุณจะเห็นว่าโครโมโซมนั้นถูกสร้างขึ้นมาจากโมเลกุล DNA ซึ่งมีเป็นร้อยล้าน เป็นสายยาวขดรัดเข้าด้วยกัน โดยจะมีสายยาวของที่มีรหัสซ้ำกัน DNA ที่ปลายของแต่ละโครโมโซม ลำดับสายเหล่านี้จะถูกเรียกว่าเทโลเมียร์ เมื่อเซลล์มีการแบ่งตัวสารพันธุกรรมภายในเซลล์นั้นๆจำเป็นต้องมีการจำลอง ในระหว่างกระบวนการนี้เอนไซม์ที่ช่วยในการจำลองสาย DNA นั้นจะไม่สามารถจำลองไปอย่างต่อเนื่องไปจนสุดปลายสาย นั่นเป็นสาเหตุให้เกิดการสูญเสีย DNA ในบางส่วน ในส่วนปลาย ถ้าคุณยังจำได้ นั่นคือบริเวณที่เป็นเทโลเมียร์นั่นเอง เมื่อเราเกิดเทโลเมียร์ของเราจะมีประมาณ 10,000 คู่เบส แต่เมื่อเรามีอายุที่มากขึ้น และเซลล์ของเรามีการแบ่งตัวหลายต่อหลายครั้งทำให้เราสูญเสียคู่เบสนั้นไป และในที่สุดเมื่อเราเหลืออยู่ที่ประมาณ 5,000 จะเป็นช่วงเวลาที่ร่างกายเราเสื่อมถอยมากที่สุดและเสียชีวิตลงด้วยโรคชรา เทโลเมียร์ช่วยปกป้องโครโมโซมจากการเสื่อมสภาพเนื่องจากการแบ่งเซลล์ ถ้าเทโลเมียร์ถูกทำร้ายและสั้นลง กระบวนการแบ่งเซลล์ก็เสื่อมถอยลงไปจนหยุดลง และเริ่มกระบวนการร่วงโรยอย่างรวดเร็วในที่สุด รางวัลโนเบลที่ได้รับในปี 2009 ด้านสรีรวิทยาทางการแพทย์ เป็นผลมาจากการค้นพบและพัฒนางานวิจัย ว่าการที่เทโลเมียร์สั้นลง ส่งผลต่อกระบวนการร่วงโรยได้อย่างไร ทีมนักวิทยาศาสตร์ของผมได้ศึกษาและทดลองยา สารเคมี และองค์ประกอบต่างๆ มามากกว่า 300,000 ชนิด เพื่อจะบันทึกผลของสารเหล่านี้ ต่อการส่งเสริมความแข็งแรงของเทโลเมียร์ผมได้อุทิศความเชี่ยวชาญด้านอาชีพเพื่อการวิจัย ความเป็นไปได้ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่สามารถส่งผลกระทบในเชิงบวก ต่อกระบวนการแก่ชรา เราเริ่มจากหลักการที่ว่าสิ่งต่างๆ ที่ไม่ดีจะเริ่มเกิดขึ้นเมื่อเทโลเมียร์เริ่มสั้นลง จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเทโลเมียร์สั้นลง เราจะเริ่มพบลักษณะที่เชื่อมโยงกับความชรา การสูญเสียมวลกระดูกและกล้ามเนื้อ ระบบภูมิคุ้มกันเริ่มถูกทำลาย ผิวหนังสูญเสียความยืดหยุ่น ความจำเริ่มเสื่อมถอย สายตาเริ่มไม่ดี ขาดพลังงานและความแข็งแกร่ง การฟื้นตัวจากการออกกำลังกายได้ช้าลง จนในที่สุดคือความสามารถในการแบ่งตัวของเซลล์ ซึ่งถือเป็นสิ่งที่มีคุณค่าของชีวิต คุณกำลังจะได้เรียนรู้วิธีการวิจัย ในกระบวนการของความร่วงโรยและความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ที่เพิ่งถูกค้นพบ และเป็นที่เลื่องลือถึงความสามารถที่จะแก้ไขสาเหตุของความแก่ชรา ดังนั้นจึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งที่จะหาสิ่งที่ช่วยสนับสนุนเพื่อการเสริมสร้างเทโลเมียร์และเอามาปรับใช้เพื่อวิถีชีวิตและสุขภาพที่ดีขึ้น